สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ผมก็ มาออกกำลังกายขี่จักรยานครับ เช่นเคยนะครับวันนี้ ขี่จักรยานที่ จากบ้านผมเนี่ย ป่าจากบ้านผมเนี่ย ขี่มานะครับ มาเรื่อยๆนะครับ มาถึงตอนนี้มาอยู่ที่กรม ศิลปะโรงเรียนศิลปากรนะครับ ขี่มาเรื่อยๆนะครับ ออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวนี้ออกกำลังกายจนจะเริ่ม ชินแล้วเริ่มติดครับวันไหนไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะครับ อย่างน้อยนะครับ ความรู้สึกสดชื่นนะครับ หลังจากที่เราออกกำลังกายมาเคลื่อนไหวร่างกายมาขี่จักรยานเนี่ย สดชื่นขึ้นเยอะเลยนะ สุขภาพก็ ดีขึ้นนะครับ เข่าก็ไม่ค่อยเมื่อยไม่ค่อยล้าเท่าไหร่ นะครับ จากนั่งพับเพียบนานๆแล้วเมื่อยแล้วผมก็จะไม่ค่อยนั่งพับเพียบแล้วพยายามนั่งโต๊ะ นะครับ ก็อาการปวดเข่าปวดอะไรปวดข้อพับที่เข่า มันก็ลดลงนะครับ อายุมากแล้วครับก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับ นี่เราก็ขี่เข้ามาข้างในวิทยาลัย ศิลปากรนะครับ วันนี้วันหยุดนะฮะ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะออกทริปไป นั่งรถไฟไปทางใต้ครับไปขี่จักรยานแถว อาจจะไปแถวเพชรบุรีหรือว่าประจวบ อะไรแถวๆนั้นนะครับ ก็ อยากจะคุยให้ฟังนะครับว่าตอนนี้ อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วครับ การอาชีพต่างๆก็เปลี่ยนไปแล้วครับ แล้วก็ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ค้าขายคือทำงานแล้วก็ อยู่ในความเสี่ยงตลอด ความเสี่ยงหมายความว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ให้เราคิดบวกไว้นะครับว่า เดี๋ยวมันก็จะดีเองเนาะ ถ้าเรามีความหวังนะครับ ได้ พยายาม ออกกำลังกายไว้นะครับ อย่างน้อยก็ทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ทำให้จิตใจเราก็แข็งแรงไปด้วย นะครับพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาพร้อมที่จะ ต่อสู้นะครับในหน้าที่ต่างๆนะครับที่เราต้องทำนะครับ ทำให้เรามีความเข้มแข็งทางความคิด จิตใจ ร่างกายนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขี่ไปเรื่อยๆนะครับ